พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับ ผมทนายภาคพิชานกแล ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนาย วันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้ในเรื่องของ การหย่ากับการแบ่งสินสมรสครับ ในเรื่องของการหย่ากับการแบ่งสินสมรสนะครับ ได้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1533 และมาตรา 1535 ครับ มาตรา 1533 นะครับ ได้บัญญัติไว้ว่า เมื่อหย่ากันให้แบ่งสินสมรสให้ชายและหญิงได้ส่วนเท่ากัน และมาตรา 1535 ได้บัญญัติไว้ว่า เมื่อการสมรสสิ้นสุดลงให้แบ่งความรับผิดในหนี้ที่จะต้องรับผิดด้วยกันตามส่วนเท่ากัน ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจดังนี้ครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 950/2500 ได้วางหลักไว้ว่า การแบ่งทรัพย์ เมื่อสามีภรรยาหย่าขาดจากกัน มีอายุความ 10 ปี กำหนด 1 ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 155 ไม่ใช่อายุความ ฟ้องแบ่งทรัพย์เช่นนี้ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายภาคพิชานกแล ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนาย สวัสดีครับ